คุมเนินคุมเนินไว้
ลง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 
ไว้คุมเนินไว้
คุมไว้คุมไว้คุมไว้ล็อกเราด้วยล็อกเราด้วยล็อกเราด้วยชนชนชนอย่าแยกไปดิ
หมีไม้ไม้ไม้เข้าไม้เข้าหมีเข้าขวาเข้าขวา
เดียวอ่ะเอาตัวเดียวไม่ต้อง
หมีชนอุ้ยเสือโทษหมี
ตาย
สวยสวย
อันนึงอันนึงขอซ้อมก่อนขอซ้อมก่อน
มันมามันมาเอ้ยเอ้ยมันมามันมา
เรียกเพื่อนออกหลานมาก่อนพี่ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวโดนแบ็คลีเชฟอีกไปไกลๆหน่อย ออกมาออกมาไปเล่นไปบัมไกลๆนะไปบัมไกลๆนะ
ไปไกลๆเลยเดี๋ยวเจอเชฟ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ๊บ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 
ชนตายเลยเหรอ
ชุบต่อต่อต่อ
ฮิวก่อนฮิวก่อนไปชุบที่อื่น
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูฮิวเองเดี๋ยวกูฮิวเองเดี๋ยวกูฮิวเอง
ขึ้นรถไปขึ้นรถไป
ฮิวฮิวขึ้นรถฮิวขึ้นรถ
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ปืนสลบเหรอพี่
เขาขับมา
มันวาร์ปมันวาร์ป
เอาไปชุบข้างใน
ตามมาตามมาตามมาตามไม่เจอตามไม่เจอ
ตามที่เจอไปตามที่เจอไป
อย่าลืมนะมองนะ
เชฟเขาไม่ให้เข้าข้างในนะเว้ย
ไม่พี่ยังไม่ได้ตี
ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เราเอาเราออกไปให้
พอแล้ว
ไอ้พวกบอกให้
ไปไปบัมเลยไปบัมเลย
เขาจะชนรถไม่ได้หรอก
อ่าขึ้นแล้วมามากูเอง
ไปตรงอื่นไหมเฮียเดี๋ยวเชฟอีกไปเถอะ
พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดี
ไปตรงอื่น
มันต้องเงินไปต้องอื่น
วนออกไหมเราวนออกไหมเราวนออกก่อนไหมพี่
วนวนขวาไปวนขวาไปตาม
ต้องออกจาก
สวัสดีครับน้องเอ็ม
ตัวครับ
น่าถึงวิ่งแล้วเหรอ
ตรงไหนพี่เจิดไม่ผมกลับมาตรงนี้เฉย
ข้างหลัง
อบอุ่นโดนอบอุ่นโดน
โดนอบอุ่น
โดนโดนไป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 
ใช่ใช่
ไม่หลุดมาหน้า
จิโดจิโด
กลับไปหมีหมีกลับไปหา จี ที โอ ก่อนช่วยเพื่อนกลับมาหลังกลับมานะ
หมีมากอกลุ่ม
เอมรัสเอมรัสหมีมากอกลุ่ม
เอมรัสเอมรัสหมีมากอกลุ่มเอมรัส
หมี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 ถอยหมีถอยมานี่หมีถอยมานี่ หมีถอยมาหมีถอยมาพี่ซิกไปนู่นพี่
จีโอนู่นจีโอ
พี่แปงเลยพี่พี่แปงออกมาคุกของเราเลยโฟกัสคันผมไว้โฟกัสผมไว้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หมีขึ้นมา
เฮ้ยรถเพื่อนเราติดอ่ะ
หมีขึ้นมา
พี่พี่พี่ออโต้ไอเวทขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
เอากิโลดิกิโลดิ กิโล
หมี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 ขึ้นเนินไว้ขึ้นเนินไว้หมี ขึ้นไปหมีขึ้นไปหมีขึ้นไป
ขึ้นไปคุกขึ้นไปคุกอุ่น
ขอบคุณขอบคุณ
ดับดับ
ดับดับดับ
หมีลงหมีลงหมีลง หมีลงหมีลงให้ไว บวกเลยหมีบวกคุมเนินคุมเนินไว้
ลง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 
ไว้คุมเนินไว้
คุมไว้คุมไว้คุมไว้ล็อกเราด้วยล็อกเราด้วยล็อกเราด้วยชนชนชนอย่าแยกไปดิ
หมีไม้ไม้ไม้เข้าไม้เข้าหมีเข้าขวาเข้าขวา
เดียวอ่ะเอาตัวเดียวไม่ต้อง
หมีชนอุ้ยเสือโทษ หมี
ตาย
สวยสวย
เชี่ย
ดันไปดันไปช่วยเพื่อนบ้านเขาดันไปช่วยเพื่อนบ้านเขา
ไปดันไปดันไป
ดันไปบ้านเขาดันไปบ้านเขา ดันไปช่วยเพื่อนเร็ว
เราชุบเราชุบอยู่กันด้วย เอาเอาเอาศพเข้ามาศพเข้ามาไว้ฝั่งฝั่งบ้านเราเออเออเออ
กูเปิดแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดแล้วตามไอ้เหี้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ดันขึ้นมา
เขาตื่นเขาตื่นเขาตื่น
อ๋อค้างเพื่อนค้าง
เขาตื่น วันมาวันมากันบ้านด้วย
เร็วๆมาช่วยเร็วชี้เพื่อนไอเสือนอนอยู่นี่เพื่อนแล้วเราก็สองคนเร็ว
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิ
ไม่มีเป็นตัวเปิดอยู่แล้วมีต้องไม่ห่วงตายเว้ยมีต้องเข้าให้เพื่อน มีเป็นไม้เปิด
เอาเพื่อนเราไป ไปบ้านมันไปบ้านมันไปบ้านมัน
ลัดหน้า
ครบหน่อยครบหน่อยพี่
เชื่อละหน้าตายเอ้ย มันเอาตัวชุบละมองไม่เห็นเลย
อ้าวทำไมพี่ไม่ตื่นอ่ะ
เพื่อนกูเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะยังเหลือยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะแล้วกูลงมายังไงก่อน
หมดยังหมดยังตรงนั้นหมดยัง หมดยังเสือมีใครอีกปะ
เฮ้ยแม่คนนี้เก็บวุ้เลยเก็บวุ้เลย เก็บวุ้เลยเก็บวุ้เลยแม่คนนี้
เอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมา แม่คนนี้เก็บอาวุธยกมือ
เก็บวุธยกมือยกมือเก็บวุธยกมือ
เพื่อนเธอ
เฮ้ยโอ้
เท่ หมีออกหมีออก
หมีออกหมีออกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งยกมือออกไปเลย
อะไรนะหมีออกเลย
ขอเพื่อนนะครับนะคะ
หมีออกวิ่งยกมือออกมาหมี
นี่ไอทีกูอะ
ขอเพื่อนครับขอเพื่อนครับพี่ตำรวจ
ไอ้เหี้ยออกมาวิ่งออกมา
ตำรวจขอเพื่อนครับ
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ไอทีหายอีกแล้ว
เออไปชุบในซอกเลยไปชุบในซอกเลย
เข้า เข้าออกไปก่อนออกไปซอยอ่ะในซอยอ่ะเข้าไปตรงนั้นพี่เข้าไปข้างบนอ่ะข้างบน
เข้าไปชุบเลย
ทีหายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องก่อนทีอยู่ไหนวะ
ยืนกันทำไมเมื่อกี้ยืนกันทำอะไรครับออกมาเลยออกมาเลยรถไม่ต้องสนวิ่งออกมาก่อน
เพื่อนเราวิ่งออกไปทางไหนวะ เพื่อนเราออกไปทางไหน
เรียกรวมเรียกรวมครับเรียกรวมส่งโลส่งโลเข้าไปส่งโลเข้าไป
พี่ขึ้นรถนะครับ
หนึ่งสองร้อยเพื่อนก่อน
เราโดนหรือเปล่าเราโดนจับหรือเปล่า
มี
ไอทีหายไปคู่คู่ไม่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกเลย
ใครโดนจับ
ทีอ่ะทีหายไป
บอสเปอร์หายไปครับ
พี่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  พี่แปงอ่ะพี่แปงหายอ่ะเมื่อกี้พี่พี่เทนอุ้มพี่แปงปะ
ไม่อุ้มพี่
อ่าพี่แปงหาย
เจอเจอพี่แปงหายเออใช่พี่แปงโดนครับ
เปอร์ไอเปอร์ด้วยไอเปอร์โดนไอเปอร์โดนจับ
ตอนนี้มีสามคนอ่ะที่หายอ่ะ
มันมาเก็บรถแล้วมันไปเก็บรถแล้วอ่ะ
ตำรวจไปยัง
ที่อยู่ไหน ที่อยู่ไหน โหลโหล
เอาดิบัมดิไป
เอาเลย
ฮัลโหลที่อยู่ไหน
คนซ่อมรถเสร็จแล้วไปบัม
ไม่ได้ยิน
ขึ้นขึ้นขึ้นพี่ขึ้น
ไอ้แล้วนะมา
ไป
ขึ้นรถขึ้นรถดิ ขึ้นไปก่อนขึ้น
พักอาวุธเลยเร็ว
เร็วเร็วเร็วช่วยเพื่อน
หมีเอาเอ็มรักแถบขาว
หมีกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
กลับไปที่เดิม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 
จนจนเข้าข้างใน
พี่ตอนนี้มันโดนเยอะ ฟังนะเราไปเราไปดักบัมหน้าสอนอ
เขาจะไม่เข้าแล้วนะ
มีคนวิ่งมีคนวิ่งพี่
มีคนวิ่ง
ไหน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 
ตรงมาตรงมา
ไปเลยไปเลย
ตำรวจไม่เข้าแล้วนะตำรวจระงับการเข้าแล้วนะ
พี่นักข่าว นักข่าวพี่ชุดแดง นี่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 
ยกเลิกมาตรการ
นี่นี่มีคนกลับมามีคน